สอนวาดภาพระบายสีปลาแซลมอน by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดเจ้าปลาแซลมอนขึ้นมาก่อนค่ะ โดยครูพี่เพื่อนจะใช้เป็นปากกาเมจิกสีดำในการวาดนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือปากกาลูกลื่นสีดำแทนได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแซลมอนของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ